ค่ะพี่ๆนี่ใครแบบว่าอยากได้งานน็อตซาลาเปานะคะ วันนี้หนูมาแนะนำตัวนี้ ตัวนี้มีสองสีนะ ลูกค้ามีสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ ลูกค้าเป็นงานน็อตซาลาเปา ราคาหลักสิบนะคะ พี่ๆจะได้เป็นงานน็อตเบอร์สิบนะคะ ลูกค้าสี่ตัวแบบนี้หนึ่งกล่องจะได้ไปทั้งหมดสี่ตัวงานเกรด เอ นะคะ ลูกค้าใช้ตกแต่งรถมอเตอร์ไซค์นะเบอร์สิบนะคะ เหมือนจะมีเบอร์แปดกับเบอร์สิบนะในตะกร้านะคะ ลองเลือกดูกันก่อนได้ปีเป็นงานหัวแบบอย่างนี้อ่ะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะแกะให้ดู <laughs> แกะไม่ออกเลย <laughs> หนูแกะไม่ออกเลยทุกคน <laughs> อ๋อแกะได้แล้วค่ะ อืม <laughs> เดี๋ยวหนูแกะให้ดูนะคะ นี่ อ่ะ ให้ดูตัวหนึ่งก็พอแล้ว หนูแกะไม่ได้นี่ เห็นไหมทุกคนนี่ งานสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้า ราคาหลักสิบเอง ใครสนใจนะคะ กด อุ๊ย กดสั่งได้ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยค่ะ